เรื่องที่สอง เป็นเรื่องพระปิณฑปาติยเถระ พึงทราบดังต่อไปนี้ ได้ยินว่าบุรุษเข็นใจ ยากจนมากคนหนึ่งในบ้านมหาคาม ประเทศศรีลังกา เลี้ยงชีวิตด้วยการขายฟืน ไปเก็บฟืนมา หักมาตัดแล้วก็ไปขาย บุรุษนั้นได้ชื่อตามเหตุที่ไป ขายฟืนนั้นนั่นแหละว่า ทารุภัณฑกะมหาติสสะ ผู้ขายฟืนนั่นเอง วันหนึ่งเขาพูดกับภรรยาของเขาว่า ชื่อว่าพวกเราจะเป็นอยู่อย่างไรกัน พระศาสดาตรัสว่าทลิททาน ทานของคนยากไร้มีผลมาก อันนี้เป็นเรื่องจริง เพราะต้องมีศรัทธามาก ต้องมีการเสียสละความตระหนี่มาก ละความเห็นแก่ตัว ละความรักตัวมาก จึงจะสละได้ ไม่เหมือนกับคนร่ำรวย มีทรัพย์มากมาย การให้ทานเป็นเรื่องง่ายๆ ไม่ยุ่งยากนะ แต่ว่าคนจนนี่ ต้องมีศรัทธามาก ต้องเห็นคุณของทานมาก มีปัญญามาก และต้องกำจัดความเห็นแก่ตัวความรักตนความตระหนี่ออกไปให้ได้ แต่เราไม่อาจให้เป็นประจำได้ เพราะว่าเรายากจน เราก็จะถวายปักขิกภัตแล้ว คือ สิบห้าวันถวายครั้งหนึ่ง ถวายอาหาร แม้สลากภัตอันเกิดขึ้นข้างหน้าเราก็จะถวาย ให้พระภิกษุจับสลากแล้วมารับที่บ้านก็จะถวาย ภริยารับคำว่า สาธุดีแล้วนาย ก็ได้ถวายปักขิกภัตตามมีตามได้ในวันรุ่งขึ้น ก็เวลานั้นเป็นเวลาที่พระภิกษุสงฆ์ไม่ขัดข้องด้วยเรื่องปัจจัยทั้งหลาย มีอาหารบิณฑบาต จีวรมากมาย ภิกษุหนุ่มและสามเณรทั้งหลาย ฉันโภชนะอาหารล้วนประณีต รู้ว่า อาหารของ คุณทารุภัณฑกะมหาติสสะและภรรยาเนี่ยเป็นอาหารไม่สู้ดี ไม่ประณีต ก็กระทำปักขิกภัต อาหารที่ถวายประจำสิบห้าวันของคนทั้งสองนั้นให้เป็นแต่สักว่ารับไว้เท่านั้นเอง ไม่ได้มี ความต้องการ เมื่อคนทั้งสองนั้นเห็นอยู่นั่นแหละ ก็ทิ้งของเสียแล้วก็ไป ทิ้งของให้เห็นต่อหน้าด้วย เพราะฉะนั้น ฝ่ายภรรยาเห็นการกระทำนั้น ก็บอกแก่สามี แต่ไม่ได้มีความเดือดร้อนใจว่าพระทิ้งของที่เราถวาย ให้แล้วก็หมดกันนะกรรมสิทธิ์ความเป็นเจ้าของไม่อยู่แล้ว เราสละความเป็นเจ้าของให้ท่านแล้ว การสละนั่นแหละเป็นบุญเป็นสมบัติของเราของก็เป็นสมบัติของท่านไป ท่านจะเอาไปทำอะไรก็เป็นสิทธิของท่านแล้วไม่ไปผูกพัน ยึดถืออยู่ว่านั่นมันอาหารของเรา บุญต่างหากเป็นของเรา กรรมต่างหาก เป็นสมบัติของเราตามที่พระพุทธเจ้าตรัสสอนนะ เรามีกรรมเป็นของของตนนะไม่ใช่ของวัตถุที่เราได้มาแม้ร่างกายก็ไม่ใช่ แต่สิ่งที่เราคิด เช่นเรามีศรัทธาเรามีจาคะเรามีเมตตาเนี่ยมันเป็นสมบัติของเราหรือเราพูด เราพูดว่าข้าพเจ้าขอถวายทานอย่างเงี้ยเป็นสมบัติของเราหรือการเคลื่อนไหวกายหยิบ วัตถุสิ่งของต่างๆ ถวายแก่พระ เนี่ยเป็นสมบัติของเรากรรมนะเป็นสมบัติวัตถุสิ่งของ ทุกอย่างไม่เป็นเลย เป็นแต่เพียงอุปกรณ์ให้ บุญของเราสำเร็จเท่านั้นเอง สามีฟังภรรยาแล้วก็กล่าวว่า ก็พวกเราไม่อาจให้พระผู้เป็นเจ้าฉันได้โดยง่ายเพราะเราเป็นคนจน ก็จริงเนาะ เราจะกระทำอย่างไรเนาะแลจึงอาจจะเอาใจพระผู้เป็นเจ้าได้ให้พระผู้เป็นเจ้าเนี่ยดีใจเห็นของของเรา ก็จะได้บริโภคได้เราก็ จะได้ปลื้มอกปลื้มใจ ทีนั้นภริยาของเขากล่าวว่านาย ท่านพูดว่าอะไรหรือ ธรรมดาคนเข็นใจทั้งหลายก็มีลูก ก็มีอยู่ไม่ใช่หรือ นี่ไงล่ะธิดาของท่านท่านจงเอาธิดาคนนี้วางเป็นประกันไว้ ในตระกูลเศรษฐีตระกูลหนึ่งแล้วเอาทรัพย์มาสักสิบสองกหาปณะ ก็เป็นจำนวนมากนะ แล้วไปซื้อแม่โคนมมาตัวหนึ่ง เราจะถวายสลากภัตปรุงด้วยนมสด แก่พระผู้เป็นเจ้า เราก็อาจจะเอาใจพระผู้เป็นเจ้าเหล่านั้นได้ด้วยอาการอย่างนี้เป็นของดีนะ เพราะว่ามีเงินแล้วไปซื้อวัวได้เนี่ย วัวก็จะให้อาหาร เรียกว่าปัญจโครสรสทั้งห้าของ วัวของนมวัวนะมีอยู่ สามีก็รับคำว่าได้ แล้วจึงกระทำอย่างนั้น ด้วยบุญของคนทั้งสองนั้นอันนี้เป็นเรื่องอานุภาพบุญ คนทำบุญ มีความปรารถนาอะไร บุญเขาจะจัดการให้ตรงกับความปรารถนาหรือสมความปรารถนา ถ้าอธิษฐานด้วยก็ได้เร็วหน่อย แม่โคนมตัวที่ซื้อมานั้นให้น้ำนมสามมานิกะในตอนเย็น ก็มากอยู่นะ มานิกะเนี่ยเป็นมาตราตัวของชาวมคธในตอนเช้าให้น้ำนมอีกสามมานิกะ คนทั้งสองก็ทำนมสดที่ได้ในตอนเย็นให้เป็นนมเปรี้ยว ในวันรุ่งขึ้น จึงทำให้เป็นเนยใส จากเนยข้นที่ถือเอาจากนมส้มนั้นเป็น เนยใสนี่เป็นอาหารที่ดีเยี่ยม แล้วก็ถวายสลากกระพัดปรุงด้วยนมสดพร้อมทั้งเนยใสนั่นแหละ จำเดิมแต่นั้นพระผู้มีบุญจึงจะได้สลากภัตในเรือนของเขา ต้องมีบุญ บุญก็จะ ได้สิ่งของที่ดีเลิศทุกอย่าง อันนี้เป็นเรื่อง ชาวโลกไม่ค่อยรู้ ว่าชีวิตของคนมีบุญนะ ได้อะไรทุกอย่างที่คนอื่นเขาทำไว้ คนมีบาปก็จะไม่ได้อะไรก็ได้แต่ความเดือดร้อน ของตนเองเมื่อนึกถึงบาปของตนหรือว่าคนอื่นเขาทำ เรื่องอะไรไม่ดีไม่งามตนเองมักจะไปได้รับผลกับเขาด้วย เพราะฉะนั้นบุญจึงเป็นสิ่งที่ น่าทำและเป็นที่พึ่งของสัตว์โลก อย่างที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสไว้นะว่า อาสาธนะมัญเยสังอจุระหรโนนิธิขุมทรัพย์คือบุญเป็นของเฉพาะตน ไม่เป็นของชนเหล่าอื่นโจรก็ลักไปไม่ได้ กายราธาติโลปุญญานิโยนิธิอนุคามิโกเพราะฉะนั้นผู้มีปัญญา จึงสะสมขุมทรัพย์คือบุญซึ่งมีปกติติดตามตนไปได้ เอสะเทวมนุสนังสภกามะทโทนิธิ เพราะว่าขุมทรัพย์คือบุญย่อมให้สิ่งที่ต้องการทุกอย่าง แก่เทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย อะไรเล่าที่สัตว์โลกมนุษย์และเทวดาต้องการก็ มานุสิกาจะสัมปติเทวโลเกจยารติยาจานิพพานสัมปติสัพพเมเตนรพติ สมบัติเป็นของมนุษย์ด้วยสมบัติในสวรรค์อันน่ารื่นรมด้วย สมบัติคือพระนิพพานด้วยสมบัติแม้ทั้งปวงนั้น อันเทวดาและมนุษย์ย่อมได้ ด้วยการสะสมบุญเท่านั้น นี่เป็น คาถาที่พระเจ้าแสดงในนิธิกันทสูตรว่าขุมทรัพย์คือบุญจะติดตามเราไป เวลาเราทำบุญเนี่ย มันจะมีจิต เกิดขึ้นเจ็ดขณะ ในวิถีจิตที่เรียกว่าชวนะ ซึ่งเป็นกรรม ใหม่เนี่ย จิตดวงที่หนึ่ง ที่ให้ทาน ให้ผลในชาตินี้ ดวงที่เจ็ดจะให้ผลในชาติที่สอง แต่ดวงที่สองถึงดวงที่หกนี้ติดตามไป เพื่อจะให้ผลในชาติสาม สี่ ห้าไปจนถึงนิพพานเพราะฉะนั้นบุญเขาติดตามเราไปได้อย่างนี้ เหมือนเงาไม่ทอดทิ้งเรา ไม่เหมือนสิ่งอื่นนะเราไปแสวงหาสิ่งซึ่งมันไม่ตามเราไปอะทรัพย์สมบัติทั้งหลายลาภยศ ลูกผัวเมียอะไรมันไม่ตาม บุญที่ตามเราไปจนถึงพระนิพพานเนี่ย มีคุณค่ามากเป็นที่พึ่งได้เกื้อกูลเราได้มาก เราไม่ค่อยนึกถึงแต่คนฉลาดก็จะ สะสมบุญทานศีลภาวนาไวยาวัจจมัยอปจายนามัย ไปจนถึงทิฏฐุชุกรรมนั่นแหละหรือสะสมอริยทรัพย์ มีศรัทธาศีลหิริโอตตัปปะสุตตะจาคะปัญญาหรือบารมีสิบเรื่องเดียวกันทั้งนั้นเลย เพียงแต่ว่า บอกให้ คนได้ฟังเพื่อให้ถูกอัธยาศัยเขาบางคนชอบฟังเรื่องอริยทรัพย์บางคนชอบฟังเรื่องบุญ ก็แล้วแต่นะแต่ว่าเป็นสิ่งที่ติดตามเกื้อกูล อนุเคราะห์เราไปได้ จนถึงพระนิพพานตั้งแต่เราเริ่มทำนั่นแหละแล้วก็ให้ความสุขตั้งแต่นั้น วันหนึ่งสามีก็กล่าวกับภรรยาว่าพวกเราเนี่ย พ้นจากเรื่องที่น่าละอาย คือให้ของไม่ดีให้ของต่ำต้อย ก็เพราะมีลูกสาวนะ ลูกสาวช่วยพ่อแม่ได้ ทั้งภัตตาหารในเรือนของเราแห่งเดียวก็เป็นของควรบริโภคของพระผู้เป็นเจ้าทั้งหลาย เธออย่าประมาทในวัดก็คือ ในการ ประพฤติทานอันดีงามนี้ จนกว่าพี่จะมาพี่จะไปทำงานอะไรสักอย่างเพื่อไปไถ่ตัวลูกสาวสงสารลูกสาวนะ ต้องทำงานหนัก เขาก็ไปยังสถานที่หนึ่งทำงานหีบอ้อยในโรงหีบอ้อย เป็นเวลาหกเดือนได้เงินสิบสองกหาปณะ พอที่จะมาไถ่ลูกสาวก็คิดว่า เงินเท่านี้เพียงพอไถ่ลูกสาวของเราได้จึงเอาชายผ้า ขอดกหาปณะเหล่านั้นไว้แล้วเดินทางด้วยตั้งใจว่าจะกลับไปบ้าน ในสมัยนั้นพระปิณฑปาติยติสสะเถระอยู่ในอัมพริยมหาวิหาร อันนี้อยู่ใน ประเทศศรีลังกานะคิดว่าจะไปมหาวิหารไหว้พระเจดีย์มหาวิหารนี้ก็คงจะเป็นสุวรรณมาลิกะเจดีย์นี่เอง